ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดบ้านคนดัง เปิดบ้านกึ่งพิพิธภัณฑ์ของยอดชายเมฆสุวรรณ พระเอกระดับตำนาน พร้อมเปิดสาเหตุเสียชีวิต จากไปอย่างสงบในวัย 82 ปี จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าอดีตพระเอกดังยอดชายเมฆสุวรรณเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 เวลา 21:39 น.สาเหตุเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจขาดเลือด โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุ 82 ปี 8 เดือน โดยทางด้านยอดชายเมฆสุวรรณเป็นอดีตพระเอกภาพยนตร์แถวหน้าวงการภาพยนตร์ไทย และศิลปินประติมากร ผู้บุกเบิกการปั้นหุ่นรูปเหมือนคนในวงการบันเทิง สำหรับกำหนดสวดพระอภิธรรม ณ ศาลา 1 วัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร เขตพระนคร พิธีรดน้ำศพวันอังคารที่ 4 มีนาคม เวลา 16 นาฬิกา สวดอภิธรรม 5 คืน วันที่ 4 5 6 7 และคืนสุดท้ายวันที่ 9 มีนาคม 2568 เวลา 18:30 น.กำหนดพิธีฌาปนกิจจะแจ้งให้ทราบต่อไป ประวัติของยอดชายเมฆสุวรรณ พระเอกตัวจริง ศิลปินประติมากรตลอดกาล ยอดชายเมฆสุวรรณ เกิดเมื่อปี 2485 เมื่ออายุ 7 ขวบ ถูกคุณพ่อนำมาฝากให้เรียนหนังสือ ที่วัดหงส์รัตนาราม กับหลวงพ่อใกล้วัดหงส์ ศิษย์ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อย และเริ่มการศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนหอทะเบียนที่ดิน ปัจจุบันคือโรงเรียนเทศบาลนครนนท์ 3 วัดท้ายเมือง จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนทวีทาภิเษก และจบปริญญาตรีจากคณะบริหารการตลาด วิทยาลัยการค้า ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แต่ด้วยใจที่มีการรักในงานศิลปะ จึงได้เริ่มทำงานที่บริษัทบาจา ในตำแหน่งออกแบบตกแต่งตู้โชว์จัดดิสเพลย์ ชีวิตพลิกผันเมื่อดาวตลกชื่อดังสุคนธ์คิ้วเหลี่ยมมาพบเจอ และชักนำเข้าสู่วงการ หลังการเสียชีวิตแล้วของพระเอกอมตะนิรันดร์กาล มิตรชัยบัญชา และได้แสดงเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่องแรกคือ น้ำใจพ่อค้า และแจ้งเกิดได้สำเร็จโดยมีผลงานทางด้านการแสดงภาพยนตร์และละคร จนกระทั่งปัจจุบันรวมทั้งสิ้นกว่า 300 เรื่อง ชีวิตครอบครัวคู่สมรสคือคุณสมทวินเมฆสุวรรณถึงแก่กรรม มีบุตรชายด้วยกัน 3 คน คือ วงศมัตเมฆสุวรรณ วัฒนัทเมฆสุวรรณ ชมวิชัยเมฆสุวรรณ ยอดชายเป็นประติมากร เป็นคนริเริ่มที่คิดปั้นหุ่นขี้ผึ้งของนักแสดงไทย และบุคคลสำคัญของวงการบันเทิง โดยมีผลงานปั้นรูปหล่อสำริดของคุณจำนงรังสิกุล ผู้บุกเบิกโทรทัศน์ไทย ซึ่งจะแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์การกระจายเสียง กรมประชาสัมพันธ์เมื่อปี 2556 และด้วยใจรักและหลงใหลในการทำงานศิลปะ พร้อมความมุ่งมั่นและปณิธานอันแน่วแน่ว่าจะตอบแทนวงการบันเทิง คุณแผ่นดิน และพระพุทธศาสนา จึงได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นสัจธรรมจากช่วงชีวิตช่วงหนึ่งของลมหายใจ ผ่านช่องทางด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และประติมากรรมรูปเหมือน เพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่อุดมไปด้วยทรัพย์ทางปัญญา ที่จะช่วยพัฒนาจิตใจของกัลยาณชนคนไทย จึงได้สร้างศิลปสถานยอดชายเมฆสุวรรณในช่วงสุดท้ายของลมหายใจได้สำเร็จ หน้าที่หนึ่งของมนุษย์ทุกคนหลังจากลืมตาออกมาดูโลก นอกจากจะดำเนินชีวิตใช้ลมหายใจให้ผ่านพ้นไปในแต่ละวันแล้ว ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ บางคนอาจเลือกทำความดี ในขณะเดียวกันบางคนอาจเลือกทำในสิ่งตรงข้าม มีหลายเหตุผลมากที่เราสร้างศิลปะสถานแห่งนี้ขึ้นมา ทุกวันนี้ยังแปลกใจเลยว่าตัวเองทำแบบนี้ได้อย่างไร แต่มันเป็นพลังจิตที่คิดไว้ตั้งแต่เรายังเด็กๆ ทั้งเราเกิดมาฟรี แต่เราตายฟรีไม่ได้ ใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์ ไม่เป็นเพียงกระดูกกองเดียว รักษาชื่อเสียงให้กับวงตระกูล เป็นเกียรติให้กับคุณแม่ และตอบแทนบุญคุณของคุณตา หรือพระยาจำเนียรภักดี ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้ อดีตพระเอกภาพยนตร์อย่างยอดชายเมฆสุวรรณจากไปอย่างสงบในวัย 82 ปีด้วยโรคภาวะหัวใจขาดเลือด ถือได้ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ชีวิตคนเราไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ฝากดูแลตัวเองกันด้วย ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราจะพาไปเปิดบ้านคนดังท่านใดโปรดติดตามชมคลิปต่อไปครับ